ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมาหน้าแม่กงนะคะ มาตามแนวทางของแม่กงนะคะ เลขสูตรนะคะ งวดนี้แม่กงเฮ็ดเลขสูตรไว้นะคะ เพิ่นบอกว่าถ้าเฮ็ดแล้วตาจะแม่นนะคะ เพิ่นคิดว่าเลขน่าจะเข้านะคะ มั่นใจนะคะ เลขงวดนี้เฮ็ดไว้มีแค่สองคู่นะคะ เน้นให้คู่เดียวนะคะกับเลขสามตัวก็มีคู่เดียวนะคะท้ายๆคลิปจะมีเลขสามตัวคู่เดียวนะคะ มั่นใจคิดว่าจะเข้านะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปชมน้ำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเนี่ยเด้อค่ะเด้อ มานำหอดหน้าเด้อมันเนี่ยได้ยินว่าฝันฝันยังไงแม่ ที่ถามเรื่องฝันน้ำถามเลขสูตรน้ำ
เด้อ อืม
ฝันว่าจังได
ยังว่าฝันฝันว่าฝันว่าแม่ใหญ่พัดอันตกสร้าง
แม่ยายพัดนี่เพิ่นเพิ่นเสียแล้วบ่แม่นบ่
อืม เพิ่นเสียแล้ว
ตอนเพิ่นเสียอายุเท่าใดหึ
แปดสิบห้าปี
อืมเพิ่นมาหยังเพิ่นคือได้ตกสางตกสางหรือตกบ่อนี่
จักว่าไป ตกสร้างสร้างเป็นสี่เหลี่ยมที่สร้างอันสร้างแซงเฮาตะกี้ไหมสร้างแซงเฮาสมัยตะกี้ไหม
อื ม อืม
เราไปตักน้ำน้ำลูกไปน้ำลูก
อืม
ลูกก็ตักน้ำอยู่เด้แต่ว่าแม่หังลงไปสร้าง แม่ใหญ่พัด
ขึ้นได้บ่
ขึ้นได้
อืม
เพิ่นหังลงไป
สางบ่ได้เป็นกลม
บ่
สางเป็น
สร้างเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเอา
เป็นสร้างแซงเฮาสมัยตะกี้
สาง จ้าสางสมัยก่อนมันจะ
สมัยก่อนมันจะเป็น
มันจะมีเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นแป้น
ค่ะเคยเห็นอยู่
อืม
สมัยเป็นเด็กน้อย
เป็นแป้นลงแป้นลงแป้นลง
อืมตีว่าจังไดบัดนี้แม่
แต่แต่แต่กี้แม่ตีเก้าศูนย์ศูนย์เก้า บัดนี้มาคิดเบิ่งแล้ว สร้างนะมันเป็นสี่เหลี่ยม
สางสี่เหลี่ยมเลยสิตีเก้าสี่บ่
สี่เออ
อืม ตีเก้าสี่แล้วอายุเพิ่นเท่าใด
แปดสิบห้าปี
อะตอนเพิ่นเสียแปดสิบห้า
แม่แปดสิบ
เพิ่นมาเพิ่นเว้าหยังบ่
บ่
ตกบ่ ตกบ่คันแม่น คันแม่นอัน กลมๆสิเป็นเก้าศูนย์ได้เนาะแต่ว่าบ่บ่ได้เป็นกลมเนาะ
อืมเป็นศูนย์เออ บ่มันมันเป็นสางแซง
เป็น
สมัยแต่กี้แหม
อืม อายุเพิ่น คันแม่นคันแม่นหนูตีเนาะ
อืม
มันมันมองได้หลายมุม คันนั้นก็แม่นสิออกอายุเพิ่นอายุเพิ่นอาจจะออกล่างเพราะมันลงล่างมันบ่เพิ่นตกลงข้างล่าง
อืม อืม แม่นแม่น
เอาขึ้นแล้วมันบ่
เอาขึ้น
อืม
เพิ่นอยู่กับลางเลยเหลียวลงไปแม่อีแม่ตกสาง
เคยอั่นเคยฝันเห็นเด็กน้อยตกบ่อไหมแต่ว่าบ่ออันกลมๆเนาะตกบ่อมันออกศูนย์หนึ่งล่างไหม
อืม อืม เออ
แต่ว่าอันแต่ว่าฤทธิ์แต่ละคนนี่บ่คือกันเนาะ
บ่คือกัน
แล้วเลขสูตรแม่แม่กงได้ตัวใดงวดนี้
แม่แม่เฮ็ดได้สามเจ็ด
ได้จักคู่เอามาเบิดบ่ต้องกัก
ได้สามเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดอันงวดนั่นที่ว่าอันว่าสามหนึ่งมันออกยากเลยบ่ให้กักไว้ มันเลยออกกันไหม
แมนแมนแมน
ได้สามเจ็ดกับหยังก็
สามได้ได้สามเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง
กับเจ็ดหนึ่งแล้วมีอีกคู่หนึ่งบ่
แม่น บอขันขันแม่นมีคู่หนึ่งก็เป็นเจ็ดสามคือเก่า
อ๋อมันเลยง่าย
เออเฮ็ดจะขึ้นจังสี่กับเจ็ดสามคือเก่า
ถ้าก็มาเก็บสามสามเจ็ด
อืม
ก็คือมันต้องเป็นเลขแค่สองคู่
แม่น
ก็เลยสรุปว่ามีสำนีบ่ได้กักอ๋ออันนี้เลขอันนี้เลข
เออเออบ่ได้กักงวดว่างหันข่อยยังว่ากัก
อืมเลขสูตร
ก็ได้แปดสองที่งวดว่างหัน
อันตั้งแต่เฮ็ดมานี่ตาสะเมนบ่
สำเนียงตลอดเลยไหม
นั่นเดี๋ยวเฮ็ดเลขสูตรมา
อืม
แล้วตาสะเมนแต่ว่าฝันว่าย้ายพัด
อืม ตกเออ
แม่ของแม่กงตกบ่อนี่ฝันมื้อใด
ฝันวางได้ใดนี่อันนี้เฮ็ดแล้วแล้วตาสำเนียงมาตลอดเลยสามเจ็ดนี่
ฤทธิ์ที่แม่กงคันเฮ็ดเฮ็ดเลขสูตรค่ะเลขเข้านี่สิตาสะเมนที่แม่ถือสองงวดซ้อน
ตาสำเนียง แมนแมนค่ะ
เรางวดที่หนูมาสัมภาษณ์น่ะแม่บ่ได้ให้สามหนึ่งซื่อๆคันให้ก็คือถือสามงวดซ้อนกักไว้ว่าเลขสามหนึ่งออกยากเลยบ่ให้
อืม เออ เออเลยบ่ให้
อืมเลขเลขสูตรนี่มีสามเจ็ดกับกับเจ็ดหนึ่งมัก
กับเจ็ดหนึ่ง
มักตัวใด
มักสามเจ็ด
อืมเน้นสามเจ็ด
มักสามเจ็ดเลย
ค่ะอันนั้นก็กลับนะมันบ่แม่
แมน
เดี๋ยวหนูสิเขียนกลับให้อืมกับหนึ่งเจ็ดเนาะโอ้มันคือสื่อง่ายแต่มีสองคู่นึง
แมนมีเท่านี้
มีซ้ำนี่มันบ่ค่ะ
มีเท่านี้แต่ว่าเขากับความฝันเนาะความมาเฮ็ดเนาะ
ตั้งเฮ็ดเฮ็ดไว้จักมือแล้วนี่
เฮ็ดมาแต่ที่แรกเลย
ตั้งแต่ตองวดเลยแล้วก็ตาสะเม็นทุกมือ
นะ แม่น
เอามันบ่เข้าแล้วตีได้ได้ลอตเตอรี่จักคู่แล้ว
บ่ทันได้ได้บ่มีผู้มาจักคน
เพิ่นอาจจะมา
แม่บ่อยู่
แม่กงบ่อยู่แม่กงไปหาเอายาให้งัวเพิ่นก็เจอตาอาจารย์อาจารย์เพิ่นก็ได้ซื้ออยู่อืมสรุปเด้อค่ะแนวทางของแม่กงเพิ่นฝันว่าแม่ของเพิ่นตกบ่อนะคะตกบ่อนี่บ่อมันเป็นสี่เหลี่ยมเพิ่นก็เลยตีสี่เอ่อตีเก้าสี่นะคะอายุของแม่เพิ่นอ่ะแปดสิบห้าปีตอนนี้เสียแล้วนะคะแต่ว่าสูตรของเพิ่นอ่ะสามเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเพิ่นบอกว่าถ้าเฮ็ดเลขเฮ็ดสูตรขึ้นมาถ้าเลขเข้านี่สิตาสะเมนนะคะสรุปว่าตาสะเมนทุกมื้อมันบ่ค่ะแม่
นำงัว เพื่อน อืม โอเค อืม
เพิ่นเลยมั่นใจว่าเลขจากเขาแต่ว่าตัวที่เน้นตัวที่มักนี่คือสามเจ็ดนะคะนุ่นที่ย่าเขียนกลับให้สามเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะงวดนั่นแม่ถือสองงวดสองงวดซ้อนตาสะเมนแบบนี้มันบ่ที่ว่าสี่สองกับหยังเนาะ
แม่น หกศูนย์
เนาะ
ถือหกศูนย์แล้วก็มาถือสี่สอง
สี่สองที่ว่าถือสี่เจ้าหาเจ้าเนาะที่ว่าตาตาสะเมนซื้อไสกับบ่อิ่มเป็น
แม่นแม่น แต่ว่าห้าสิบบาท
อืม หน่อยนี่นี่สองคู่หนึ่ง สามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ อันความฝันนี่บ่มั่นใจเว้าให้ฟังซื่อๆตัวที่มั่นใจคือเลขสูตรเลย
บ่ค่ะบ่บ่มั่นใจ แม่นสามเจ็ด
เพราะว่าตาสะเมนงวดที่หนูมาสัมภาษณ์นะแม่บอกว่าบ่สะเมนเพราะว่าแม่ดึงสามหนึ่งออกบ่มักว่ามันออกยากเนาะ
อืม อืม อืมมัน
อัน
บ่เคยเข้า
งวดนี้มักทั้งสองคู่เลยบอก
มักมักทั้งสองคู่เลย
แต่ว่าเน้นสามเจ็ด
เน้นสามเจ็ดมักสามเจ็ด
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ลงทุนมันบ่
บ่ทันได้ลงทุนจัก
ถ้าลอตเตอรี่มานี่ดึงเลยมันบ่เนี่ย
ดึงเลย
ท่านได้มามื้อนี้มื้อวานนี่มาบ่ได้ฝน <laughs> แต่หนูหนูกลับไปฮอดไสฝนห้ามหนูโอ้โหฝนแม่มื้อวานนี่ไปถ่ายคลิปอยู่อันนั่นก็ตกต้องได้จอดนะเปียก
ฝนตก
เพราะว่าบางที่ไปน้ำไห้น้ำหน้าหนูต้องมอไซค์ไป
นี่
เพราะว่ารถรถเก๋งมันไปบ่ได้บัดขากลับที่เปียกเบิดหน้าฝนก็ลำบากอีกแบบนึงถ้าฝนบ่ตกก็แล้งเนาะแม่เนาะที่ว่าทางเฮานี่ถือว่าดีได้ฝนตกทุกมื้อ
ไป เออ แม่น อือ
ถึงมันตกบ่แห้งแต่มันก็ซุ่มเย็น
ใครอยู่ ข้าวก็กำลังข้าวก็กำลังงาม
โอ้ของหนูยาวล่ะ
โอ้
เพราะว่าว่านค้อนบ้านเพิ่น
หว่านแต่หัวปี
แม่นเพราะว่ามันน้ำมันมาทางนั้น
ได้ขังน้ำใส่
ถ้า จ้าคันจ้านี่ก็คือบ่ได้
อืม
คือสิบ่มีโค้งสุดท้ายเด้เนาะ
บ่
เลขสูตรนี้เฮ็ดเที่ยเดียวแล้วเลย
เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลย
ไม่มีการโค้งสุดท้ายแล้วก็บ่เคยมีสามตัวมันบ่
บ่ คันสามตัวก็สามเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ <laughs> พี่น้องเพิ่นเว้าออกมาเจละหน่อยสามตัวคือสามเจ็ดหนึ่งแม่เลขตัวนี้มันเคยออกน้ำกันอยู่เด้
อืม ออกอยู่
สามเจ็ดหนึ่ง
อืม
เบิ่งคลิปจนจบตั้งสิได้สามตัวผู้ใดเบิ่งคลิปบ่จบนี่ได้แค่สองตัวเด้อพี่น้องเพิ่นสิเว้าคอยปล่อยออกมาเรื่อยๆแม่กงบอกว่าสามตัวนี่คือสามเจ็ดหนึ่งนะคะเลขสองตัวคือสามเจ็ดนะคะซื้อหมุนเอานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขฝันกับเลขสูตรมั่นใจเลขสูตรเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเพิ่นตาสะเม็นนะคะนะคะคิดว่าน่าจะเข้าเลขสองตัวเลขแค่สองคู่เท่านั้นเนาะเลขบ่หลายแล้วน่าจะน่าจะซื้อได้บ่บ่ดังบ่อันบ่ตามกระแสนะนี่มีพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่กงเพิ่นจะเป็นคนเว้าหน่อยๆเว้าหลายแต่นนทิยาเนี่ยนะ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์นนทิยาพูดมากจังเลยบ่ได้อยากเว้าหลายเด้อค่ะเพราะว่าแรงข่าวเพิ่นบ่เว้าเฮาก็เว้าแทน
แม่น
นะคะก็ยอมรับได้เป็นตรงนี้แหละแม่เป็นคนของประชาชนก็มี
แม่นค่ะ
มันก็มีทั้งคนหักคนสร้างเนาะเฮาต้องทำใจได้ถ้าถ้าทำใจบ่ได้อยู่จุดนี้บ่ได้หนูฮู้ฮู้ตั้งแต่เริ่มแรกสิมาเข้าในวงการนี้
จ้ะ อืม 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 อืม
ถ้า เอ่อคำติชมเนาะติชมหลายๆอย่างเขาก็ต้องทำใจได้อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก
จ้าขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่กงนะคะ
โชคดีโชคดี
สิไปเอายางงัวต่อมันปะ
บ่เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
เอาแล้ว